ฮะ ชาวบ้านตามแนวชายแดนนะครับ ปั้นข้าวจี่คลายหนาวนะครับทำง่ายนะฮะเพียงเอาข้าวเหนียวมาปั้นผสมกับเกลือ ผสมกับกะทินะฮะแล้วก็มีไข่สดนะฮะมาชุบไข่สดแล้วก็ปิ้งไฟบรรยากาศแบบนี้แหละครับ ก็กินกันยามเช้านะฮะก็เรียกว่าคลายหนาวได้นะครับขณะนี้สภาวะอากาศในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษก็เริ่มหนาวแล้วอย่าว่าศรีสะเกษเลยกรุงเทพก็ยังหนาวเลย
ค่ะ โอ
นะค้รับโดยที่ศรีสะเกษนี่นะครับก็เย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศา ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับด้านเทือกเขาพนมดงรักนะครับ เริ่มได้รับผลกระทบจากอากาศหนาว ซึ่งก็ที่บ้านสวนกล้วยตำบลสวนกล้วยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ชาวบ้านก็รวมกลุ่มกันแบบนี้ครับก็รวมกลุ่มกันมานะฮะแล้วก็มาทำข้าวจี่ปั้นข้าวข้าวเหนียวเนี่ยทำแบบกลมก็ได้นะน้องนุ่น
ค่ะ
ทำแบบแบนๆอันนี้เขาเรียกแบบแบนๆไม่ใช่แบบกลมนะฮะแบบกลมก็ได้แบบแบนก็ได้
อ๋อ ก็คือเอาข้าวเนี่ยนะคะมามาปั้นใช่ไหมคะข้าวเหนียวมาปั้น
นะครับ เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวใช่ ข้าวเหนียวมาปั้นนะข้าว
แล้ว รสชาติมันจะเป็นยังไงคะอาจารย์ก็ต้องจิ้มต้องอะไรไหมหรือว่ากินอย่างนี้เลย
อ่า ไม่เขาผสมไงเขามันก็จะมีน้ำกะทิด้วย
อ๋อ
กะทิด้วยใส่เกลือด้วยเสร็จแล้วก็ชุบไข่
อืม ค่ะ
นะแล้วก็พอชุบไข่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ไปปิ้งกับไฟแบบเนี้ย
อ๋อ มันก็จะแบบหอมๆหน่อย
เออ หอมแล้วก็เวลา
ทั้งไข่ทั้งกะทินะคะ
เวลากินเนี่ยต้องต้องต้องอากาศหนาวหนาวกินแล้วก็ข้าวร้อนๆ
โอ้โห
มันก็จะช่วยทำให้บรรยากาศอากาศข้างใน
ค่ะ
ร่างกายเนี่ยอบอุ่นขึ้น
รีบพักเลยได้มาไปหาข้าวจี่กิน
เออแล้วก็จะทำให้เนี่ยบรรยากาศของชุมชนเวลาทำแบบนี้
ค่ะ
ก็ได้มาพบปะสังสรรค์กัน
อืม
อ่าเป็นยังไงน้องนุ่นมือนี้เกี่ยวเขาปีนี้เขาได้หลายบ่น้องนุ่นก็บอกว่าเขาบ่ได้ดอกมือนี้เขาปีนี้เขาเปียกน้ำบ่ได้ราคานะคุยกันนะสร้างความสามัคคีในชุมชนทำให้บรรยากาศของความรักความสามัคคีนี้เกิดขึ้น
อืม
นะครับซึ่งนางทองสาสีทองอายุสี่สิบสองปีเนี่ยนะฮะก็บอกว่าทำแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีเพิ่มพูนความสามัคคีขึ้นในชุมชนในหมู่บ้านในครอบครัว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็เป็นบรรยากาศดีๆที่นะฮะอันนี้ใส่บาตรได้ด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าอยากชอบหวานรสหวานข้างในข้าวกี่นั้นเนี่ยก็จะเอาน้ำอ้อย
อืมน้ำอ้อย
น้ำอ้อยน้ำอ้อยยัดเข้าไปตรงกลาง
อ๋ออันนี้เหมือนกับอารมณ์เหมือนซาลาเปาลาวา
นะฮะ อ่าใช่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 
อันนี้เนี่ย
เอ้ยเปรียบเทียบดีดีจังเลยอ่ะนุ่นเปรียบเทียบดีเออใช่
ข้าวจี่ลาวา คือกัดเข้าไปแล้วมีน้ำอ้อยหวานๆ
อ่า
ร้อนๆ โอ้โหหิวนะคะอาจารย์
อ่า อืม
คือข้าวจี่เนี่ยเหมือนเป็นแบบอาหารประจำของทางนั้นเลยขอถามอาจารย์นิดนึงแล้วอย่างตอนนี้เนี่ยบ้านอาจารย์เนี่ยนะคะคือเริ่มหนาวหรือยัง
ครับ ครับ หนาวแล้วอยู่ไรเอ็ดติดกับศรีสะเกษ
อ๋อหนาวแล้วเหมือนกันแล้วมีวิธีการคลายหนาวยังไงคะร้อยเอ็ด
หนาวแล้วหนาวแล้ว อ่าก็ก็อย่างนี้แต่ว่าเขาไม่ได้แบบรวมตัวกันใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
ทำของใครของมันมีข้าวกี่ก็จะมีกองไฟเหมือนสุมไฟให้ช้างเมื่อสักครู่
อืม ค่ะ
มานั่งล้อมแล้วก็จี้จี้เขาจี้นะเขาร้องเพลงปั้นเขาจี้ติดอ่อนตอนปั้นเขากำติดอ่อนตอนติดอะไรไม่บอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อ่า
บรรยากาศก็อบอุ่นมากมีความสุขมากอ่าแต่ว่าแต่ศรีสะเกษเขาทำเป็นกิจจลักษณะก็เพิ่มพูนความรักความสามัคคีในชุมชน
ค่ะ จริงๆอืม
มากขึ้นเป็นเรื่องที่ดี
ก็นี่แหละนะบางคนบอกว่าอากาศหนาวมาทั้งทีก็มีความสุขเพราะว่าจริงๆไม่ใช่
อ่า
ความจริงแล้วเนี่ยมันมีความสุขเพราะมันหนาวแล้วมันได้หนาวกับคนที่อยู่ข้างๆมากกว่านะก็เลยมีความสุขเอาเป็นว่า
ครับ ครับครับ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะดูแลมีนะผ้าห่มกันหนาวก็ยังต้องการอยู่นะครับสำหรับทานน้ำใจที่จะหลั่งไหลไปยังพี่น้องเรา
ใช่ ใช่แล้วนะคะ
นะครับ
ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะไปดูกันที่
ครับ